มาดูข้อต่อไปครับ นี่เป็นข้อสุดท้ายของการบ้านชุดแรกแล้วนะครับ มาดู บอกว่า ท่อยาวสองท่อแต่ละท่อหนัก สี่สิบกิโลกรัมวางชิดกันตามแนวยาวนะครับถ้านำท่อลักษณะ เหมือนการวางซ้อนสองท่อแรกดังรูปก็คือเป็นสามท่อนั่นเองเอาง่ายๆเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเป็นท่อคือจะมีความยาวลึกเข้าไปในกระดานด้วยแต่เราไม่ได้สนใจความยาวของเขานะครับ แต่ละท่อเนี่ยทั้งสามท่อเนี่ยหนักสี่สิบกิโลกรัมก็คือสี่ร้อยนิวตันนะครับ สี่ร้อยนิวตันเนี่ยคือดูอย่างนี้นะ นี่สี่ร้อยนี่สี่ร้อยนะครับ ข้างบนก็สี่ร้อย สองอันนี้รับน้ำหนักข้างบนเนี่ยเท่าๆกันก็คือแบ่งกันไปคนละครึ่งคนละสองร้อยแสดงว่าที่พื้นตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักคนละหกร้อยกับหกร้อยที่พื้นนะครับสามารถคิดแบบนี้ได้เลย ถามว่า H จะต้องมีค่าอย่างน้อยเท่าใด จึงทำให้ท่อไม่แยกออกจากกันข้อนี้มันยากตรงนี้แหละครับเราต้องคำว่าอย่างน้อย ถ้าเราออกแรงดันแรงๆนะครับน้องตรงนี้กดกันด้วยนะครับมีแรงปฏิกิริยาด้วยแต่ถ้าเราออกแรงคือมันจะมีแรงลักษณะสองแบบคือออกแรงเป็นแรงดัน คือกดเข้าไปเลยกับอีกแรงหนึ่งคือแค่ เขาเรียกว่า แค่ตั้งมือไว้เฉยสมมติว่าพี่ตั้งมือไว้เฉยอย่างเงี้ยครับ ตั้งมือไว้เฉยก็คือว่า เวลามันมีข้างบนเนี่ยกดลงมาเนี่ยลักษณะก็คือถ้าไม่มีสองแรงเนี่ยนะครับมันก็จะแบะออกถูกไหม ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันแบะออกเราก็แค่เอามือมาตั้งเอาไว้ นะครับนี่คือลักษณะหนึ่งกับอีกแบบหนึ่งคือถ้าเราไม่อยากให้มันแบะออกเนี่ยคือเรากดเอาไว้เลยนะครับคือถ้าตั้งมือรอไว้ก็กดเข้าไปเนี่ยใช้แรงไม่เท่ากันนะครับความแตกต่างของมันจะเป็นที่ตรงนี้ครับก็คือว่า ถ้าเราออกแรงเยอะๆเนี่ย ระหว่างก้อนข้างล่างทั้งสองอันนี้นะครับจะมีแรงกระทำต่อกันด้วยนะครับ แต่ถ้าเราแค่วางมือไว้เฉยๆคือแค่แบบแค่ตั้งเอาไว้อะไม่ให้มันขยับออกมาแค่นี้ครับคือไม่ได้ออกแรงกดเข้าไปเนี่ย ที่ตรงนี้ มันจะแค่แตะกันเฉยๆนะครับมันจะไม่มีแรงกดมันจะไม่มีแรงกดเพราะฉะนั้น ความแตกต่างนะครับความแตกต่างก็คือว่าถ้าเราออกแรงเยอะๆตรงนี้จะมีแรงปฏิกิริยาด้วยกับถ้าเราออกแรงแบบเป็นแรงที่น้อยที่สุดนะครับถ้าเราใช้แรงเป็นแรงที่น้อยที่สุดเนี่ยที่ตรงนี้จะแค่แตะกันสัมผัสกันแต่ไม่มีแรงกระทำต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นในการเขียนแรงนะครับ ก็เหมือนเดิมคือว่าพี่จะเลือกเขียนเฉพาะ ลูกข้างล่างเนี่ยเลือกมาหนึ่งลูกเพราะมันเหมือนกันนะครับประกอบกับลูกข้างบนอีกหนึ่งลูกคือใช้แค่สองลูกพอนะครับ ใช้แค่สองลูกข้างบนนี้ก็พอ น้องๆคงจะสงสัยว่าทำไมมันกลมจังนะครับ นี่คือการเฉลยนั่นเองนะฮะ นี่เทคนิคพิเศษ พี่ใช้แค่สองลูกนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า เราก็จะเขียน free body diagram ลงไปนะครับ free body diagram ของเราก็คือเราจะเขียนลงไปที่ จุดศูนย์กลางเลยนะครับ แรงทุกแรงในกรณีที่เป็นโจทย์ที่เป็นทรงกลมเนี่ยแรงทุกแรงมันจะพบกันหมดที่ศูนย์กลางเลยเขียนลงไปที่ตรงนี้ นี่ครับ แล้วเราก็จะเขียนเส้นเชื่อมไว้นิดนึงนะครับ เพราะไม่มีแรงกระทำต่อกันด้วย ส่วนวิธีการหามุมนะครับ ในกรณีนี้ก็ทำเหมือนกับทุกข้อที่ผ่านมา คือว่าเราสามารถหามุมได้โดยการลากนะครับ จุดศูนย์กลางของมันเชื่อมต่อกันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งนี้ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทุกมุมก็จะเป็นมุมละหกสิบ หกสิบ หกสิบ แบ่งครึ่งปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็นหกสิบ ตรงนี้ก็จะเป็นสามสิบนั่นเองนะครับ มา มี ศิลปะแห่งการตั้งชื่อด้วยนะครับ ศิลปะแห่งการตั้งชื่อ พี่ให้นี่เป็น A กับ A แล้วกันนะครับ รับน้ำหนักเท่าๆกัน ก็ต้องเป็นชื่อเดียวกัน ข้างล่างเป็น B กับ B นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น C แต่ว่า C ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันแค่ แตะกันเบาๆนะครับ ไม่ได้ออกแรงกระทำต่อกันอาเขียนแรงข้างบนมีแรงอะไรกระทำบ้างนะครับ ก็มีแรง อันนี้คือ เอ็น เอ น้องอย่าลืมนะ มันมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ ดันที่ไปทางด้านนี้นะครับ เอ็น เอ คือพอไม่เขียนลูกนี้น้องจะลืมทุกทีเลย น้องจะลืมแรงนี้นะครับ แต่มันมีด้วยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าลูกนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ แต่แรงนี้ต้องมีด้วย แล้วก็มีน้ำหนักนะครับ สี่ร้อย นิวตัน คิดลูกข้างบนเนี่ยก็จะได้ว่านะครับ มุมนี้เป็นมุม สามสิบ นี่ก็ สามสิบ ด้วย แต่เข้าไปข้างในเนี่ย ตอนนี้เป็น สอง เอ็น เอ ถูกไหมมี เอ็น เอ สองอันนะครับ cos สามสิบ ด้านนี้เป็นด้านติดมุมเป็น cos นะฮะ อันนี้คือ เอ็น เอ sin สามสิบ เอ็น เอ sin สามสิบ แต่ไม่ได้เขียนแล้วนะ สอง เอ็น เอ cos สามสิบ นะครับ เท่ากับ สี่ร้อย แล้วก็ได้อันนี้ สองร้อย นะครับ เอ็น เอ cos สามสิบ คือ root สามส่วนสอง เท่ากับ สองร้อย ได้ เอ็น เอ เท่ากับ สี่ร้อย ส่วน root สาม หามานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอามาแทนต่อในข้างล่าง คือพี่ทำจนเหมือนมันกลายเป็นอัตโนมัติไปแล้ว เวลาเจอแบบนี้พี่จะคิดก้อนข้างบนก่อน เพราะว่าเรารู้ล่วงหน้าเลยว่ามันจะต้องเอาค่าสักอย่างหนึ่งจากก้อนข้างบนเนี่ยมาแทนต่อในก้อนข้างล่างนะครับ ไอ้สักอย่างนึงที่พี่กำลังพูดถึงก็คือแรง เอ็น เอ นั่นเอง เพราะว่า เอ็น เอ เนี่ยมันทำทั้งก้อนข้างบนและก้อนข้างล่างนะครับ ที่ข้างล่างเนี่ยมีแรงกระทำด้วยคือมีแรง N ที่พื้นนะครับ คือ เอ็น บี นั่นเอง ทางด้านนี้ไม่มีนะ ไม่มีแรงออกมาทางนี้นะครับ แต่มีแรง H ไปทางนี้ คือเวลาเขียนแรง H นี่นะครับ มันสามารถสไลด์ได้ เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่น้องสามารถเอาไปใช้ได้ คือเวกเตอร์เนี่ยมันสามารถสไลด์ได้ คือแทนที่จะเขียนไว้ตรงนี้ น้องสามารถเลื่อนเข้าไปไว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ แล้วเราก็พบว่า H อยู่ในแนวแรงแล้ว เอ็น บี อยู่ในแนวแรงแล้วเราแตก A เลยครับ นี่คือหกสิบ แตกมานี่คือ เอ็น เอ cos หกสิบ นี่คือ เอ็น เอ sin หกสิบ คำถามถามหา H นะครับ ใช้แค่สมการในแนวราบก็พอ เราจะได้ว่า H เท่ากับ เอ็น เอ cos หกสิบ นะครับ เอ็น เอ คือ สี่ร้อย ส่วนรูทสาม cos หกสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นจะได้ออกมาว่า H ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อย ส่วนรูทสาม ตอบครับ